สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ เครื่องนวดคอไฟฟ้านะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มาเปิดดูข้างในกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็เปิดออกมานะครับ ก็จะมี หน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้กล่องมันเก็บไว้ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบชาร์จแบตนะ จะมีสาย ยู เอส บี ให้นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เก็บไว้ มาดูที่ตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะ ก็ ถอดถุงพลาสติกออกมานะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ ที่แถมให้ไปเสียบกับ หัวชาร์จโทรศัพท์ปกติได้เลยนะครับ เก็บไว้ แล้วก็มาดูที่ตัวเครื่อง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแผ่น ตัวนี้เป็นแผ่นนวดอยู่สามแผ่นนะครับ ตัวนี้ ก็รูปร่างก็จะประมาณประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็น คิว ซี นะครับ พาร์ท โอเค เรียบร้อยผ่าน หน้าตาเป็นแบบนี้ ชาร์จแบตนะครับ ก็ด้านตูดนี่ก็จะเป็นที่ชาร์จนะสำหรับเสียบสายนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นปุ่ม ควบคุมการทำงาน มีแค่สามปุ่มนะครับ ทั้งหมด ตรงกลางนี่กด ค้างไว้เปิดนะครับ กดทีเดียวเปลี่ยนโหมดนะครับ มีห้าโหมด มันจะวนกันเลยนะครับ ต้องลองใช้ดู อันนี้ลบก็คือเป็นการ ลดนะครับ ความแรงของการนวดนะครับ ถ้าถ้าไม่ดังก็คือมัน ศูนย์แล้วนะครับ กด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แรงสุดแปดระดับนะครับ แต่ปกติก็ใช้ประมาณห้านะ ถ้าแรงเกิน ก็อยู่ที่คนชอบนะครับ แล้วกด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็เป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ กดไปใช้งานตามความชอบนะครับ ห้า แล้วก็กดเปลี่ยนโหมดนะครับ การนวด มันจะสลับกันไปนะครับ ลองใช้ดูมันจะรู้นะครับ แล้วก็ในการปิดก็คือกดค้างไว้เป็นปิดนะครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ